ขึ้นมาพนักงานหลอกก็คืออันเนี้ยขนมเพื่อนป้ายยาซื้อตามเพื่อน มองลงไปแล้วลืมว่าซื้ออีกอย่างหนึ่งมาด้วยโอ้ยบ้าบอเป็นเบอร์หนึ่งในใจของเรา ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็น อี พี แทรกเนื่องจากว่าเราจะมาทำ haul จากทริปเกาหลีให้ทุกคนดูกัน แล้วก็จะเริ่มอยากใช้ของแล้ว เก็บเอาไว้ไม่ไหวแล้ว ตอนนี้เก็บแยกเอาไว้หลายถุง และอยากใช้แล้ว เพราะมันจะเดือนหนึ่งแล้ว ก็เลยอ่ะแทรกมาด้วยคลิปนี้ก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าทริปนี้ได้อะไรมาบ้าง อย่างแรกเลยอันนี้ทรีทเมนต์ผมนะคะของ Mise En Scene Perfect Serum นะคะ นี่มีหน้าน้องหนิงอยู่ด้วย ซื้อตามคนอื่นมาก็คือที่จริงมันต้องมีสองอันแต่ว่าเราอะใช้แล้วหนึ่งอันนะคะ ค่อนข้างเข้มข้นอย่างมาก แต่ถามว่านุ่มปั๊บเลยไหมอะไรเงี้ยสำหรับเราเราว่าไม่ขนาดนั้น แต่ว่าเนื้อมันอะเข้มข้นจริงๆ คิดว่าถ้าใช้ไปเรื่อยๆน่าจะดีนะคะ ตอนนี้ยังใช้ไปแค่ไม่กี่ครั้ง อีกอันนึงของ Mise En Scene เหมือนกันน่ารักมากคืออันนี้ มันเป็นเซรั่มใส่ผมหลังจากอาบน้ำเสร็จสระผมเสร็จก็เอาเซรั่มมาใส่แล้วเขา collab กับชินจัง คือของใน Olive Young อะถ้าเป็นยี่ห้อเนี้ยจะเป็นหนึ่งแถมหนึ่งเกือบหมดเลย ไม่รู้ทำไม เขาก็จะมีขวดใหญ่แบบนี้มาให้สองขวดนะคะ อีกขวดนึงก็คือใช้ไปแล้ว แต่ยังไม่หมดนะ แล้วก็จะมีขวดเล็กแบบนี้มาให้เอาไว้พกพาด้วย ก็คือเท่ากับว่าได้สามขวดอะที่จริงแล้วอะนะ แล้วก็ที่มันพีคก็คือมันมี random กระเป๋ามาให้ทุกคน ของเราได้เป็นลายชิโร่มานะคะ อันนี้มันเลือกไม่ได้นะ คือมัน random ข้างในก็ใส่ของก็เอาไว้ใส่เซรั่มเขาเนี่ยแหละค่ะ น่ารักมาก เนี่ยยังไม่ได้เอาไปใช้เลยเก็บมาลองให้ทุกคนดูนะคะ ตัวนี้โอเคเลยกลิ่นหอมแล้วก็บำรุงผมเลิศนะคะ ต่อไป La Roche-Posay นะคะ เป็นตัวที่ทุกคนต้องซื้อมา คือปกติเราใช้อยู่แล้ว แต่มันจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่มันไม่ใช่ตัว light cream อะเหมือนตัว light cream จะมีแค่ที่เกาหลีปะไม่แน่ใจอะเออก็เลยซื้อตัวนี้มาด้วย คือเป็นตัวที่เอาไว้ทาหลังทำพวกเลเซอร์หัตถการต่างๆ เป็นตัวที่ดังมากๆนะคะ เป็น หนึ่งร้อยมิลลิลิตร แล้วก็แถมแบบจิ๋ว แถมจิ๋วๆสามมิลมาให้สองอันนะคะ อันเนี้ยไซส์ใหญ่บิ๊กบึ้มใช้สะใจไปเลย ก่อนกลับเกาหลีไปทำหัตถการมาแล้วคือหน้าแดงทั้งหน้าเลยก็คือโบกโบกแบบโบกให้ฉ่ำอ่ะ เออ ต่อไปอันนี้คิดว่าหลายคนน่าจะเห็นแล้ว เพราะว่าคนรีวิวเยอะมาก ใช้ไปแล้ว อู้ใช้ไปแล้วเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้เป็นของ Biodance นะคะ เป็น Collagen Gel Toner Pad ตอนแรกอ่ะ ก็คือซื้อมาด้วยการดูว่าใครไป Olive Young เราซื้ออะไรบ้าง อะไรติดอันดับบ้าง แล้วก็หยิบหยิบหยิบเลยใช่ปะอันนี้พูดตามตรง <laughs> แบบว่าไม่ค่อยได้ดูว่าแบบมันใช้งานยังไง แล้วพอซื้อมาเสร็จจะใช้ก็เลยเห็นว่า อ๋อ ส่วนมากเขาไม่ได้เอามาเช็ดหน้ากัน แต่เขาเอามามาสหน้ากัน ก็คือวางตามจุดบนใบหน้า จะค่อนข้างติดไปกับผิวหน้าเลย ก็โอเค แต่ส่วนตัวชอบใช้แมสมากกว่าเอาโทนเนอร์มาแปะแบบเนี้ยเออคือปกติแล้วเป็นคนที่ไม่ได้แบบไม่ได้ซื้อเครื่องสำอางหรือสกินแคร์เยอะมาก แต่ว่ารอบเนี้ยมันลดราคาใช่ป่ะ มันเป็นเซลล์ใหญ่ของมัน ก็เลยรู้สึกว่างั้นก็ซื้อมาก่อน <laughs> แล้วก็ซื้ออะไรมาเต็มไปหมดเลยไม่รู้แบบใครรีวิวอะไรก็ซื้อมาหมดเลย หนึ่งในนั้นก็คืออันนี้นะคะ Reedle Shot Reedle Shot ตอนนี้ดังมากเลยอะมันจะมีแบบหลายเขาเรียกว่าอะไรความแรงของมันเหรอแบบเหมือนจะมีหนึ่งร้อย สามร้อย เจ็ดร้อย feel ว่าแบบช่วยทำให้ผิวเรียบเนียนขึ้น มันคือตัวที่แบบพอเราทาลงไปบนผิวแล้วมันจะยิ ยิบอะน่าจะเคยเห็นรีวิวกันใช่ปะเออซึ่งมันยิบจริงแล้วยิ่งตัวเลขเยอะมันก็จะยิ่งยิบเยอะนะคะแต่ว่าอันเนี้ยยังไม่ได้ลองใช้กับหน้านะเพราะว่าตอนนั้นทำหัตถการมาก็เลยยังไม่อยากใช้อันนี้นะคะแล้วตอนแรกอ่ะก็ไม่รู้ว่ามันต้องใช้แบบไหนก็เลยซื้อสามร้อยมาเพราะรู้สึกว่าทนได้ แล้วเพื่อนก็บอกว่ามันต้องไต่ระดับก็เลยเป็นไงก็เลยต้องไปซื้อหนึ่งร้อยมาก็คือซื้อสามร้อยมาก่อนแล้วก็ซื้อหนึ่งร้อยมาอีกทั้งๆที่ยังไม่ได้ใช้สามร้อยเลยนะแต่ก็เห็นเขาบอกว่าต้องเริ่มจากอันนี้ก่อนก็เลยไปเอาอันนี้มาก่อนนะคะถ้าเกิดว่าใครใช้อยู่ก็ ลองมาคอมเมนต์ข้างล่างด้วยนะว่ามันต้องเป็นอย่างนี้จริงหรือเปล่า <laughs> ตัวต่อไปเป็นครีมกันแดดนะคะของโชซอนมีนยอ Beauty of Joseon เนาะอันนี้คือรุ่นน้องแบบปายาแบบสุดๆสุดๆบอกว่าดีมากๆๆๆๆๆมันเลิศที่สุดอะไรเงี้ยก็เลยแบบโอเคซื้อซื้อตามเลยทันทีนะคะเห็นว่าใน ranking ในร้านอะคืออยู่อันดับ top ๆมันจะมีตัวนี้กับอีกตัวหนึ่งที่เป็นรูปรูปคนอะที่อันนั้นก็ฮิตเหมือนกันอะเออสิ่งต่อไปไปเที่ยวจะขาดไม่ได้นะคะตัวแผ่นแปะเท้าเนาะอันนี้เวลาท่องเที่ยวเวลาใช้งานขาหนักเกินเหตุนะคะตัวนี้ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วแหละเนาะดังอยู่แล้วมาเข้าสู่หมวด sheet mask นะคะอันนี้เป็น sheet mask ที่เราให้เป็นเบอร์หนึ่งในใจของเรา <laughs> ที่อื่นเขา ranking ยังไงดิฉันไม่สนดิฉันนะอันนี้เป็นเบอร์หนึ่งก็คือ Abib นะคะ Gummy Sheet Mask Heart Lip Sticker น่าจะเคยอยู่ใน favorite ไปแล้วเคยป้ายยาไปแล้วแล้วก็ใช้มานานแล้วอ่ะเนี่ยซื้อซื้อเพิ่มตลอดไม่เคยหยุดใช้นะคะเป็นตัวที่เรารู้สึกว่าชุ่มชื้นมากแล้วก็กู้ผิวหน้าให้เราได้ดีมากๆชอบทั้ง texture ของตัวเนื้อแมสขนาดของมันทุกอย่างคือมันแบบ ถูกต้องที่จริงของ Abib มีหลายสูตรลองใช้มาแล้วหลายสูตรเช่นกันแต่ว่าตัวนี้ยังไงก็เป็น number one อีกตัวหนึ่งที่ชอบเช่นกันเป็นของ Mediheal นะคะ Tea Tree Essential Mask ช่วยเรื่องการคามผิวอะไรอย่างนี้เนาะนี้ก็เลิศแล้วก็ตัวนี้ทุกคนไม่ซื้อไม่ได้อะคนรีวิวเยอะมากก็คือไลน์เดียวกับไอ้เจ้าตัวนี้แหละ Biodance นะคะแต่ว่ามันจะเป็นตัว Deep Mask คือเหมือนเขาจะให้แปะแล้วก็ข้ามคืนไปเลยหรือที่เขาเขียนไว้นะก็คืออย่างน้อยสามชั่วโมงจนกว่าตัว mask เนี่ยมันจะเปลี่ยนสีมันจะกลายเป็นแบบสีใสอะก็เอาออกอันนี้ยังไม่ได้ลองแต่ว่าก็ซื้อกล่องใหญ่มาเลยสิจ้าเออไม่ได้โดนป้ายยาง่ายเลยอ่ะมาที่หมวดเครื่องสำอางก่อนนะคะอย่างแรกอันนี้ถ้าดูใน vlog ไปก็จะเห็นแล้วว่าที่บ่นว่าลืมเอาที่เขียนคิ้วไปก็เลยซื้อมาของ Wakemake ค่อนข้างแบบ random ซื้อเลยเพราะมันมีหลายยี่ห้อมากก็คือเน้นว่าตอนไปลองเขียนอะสีถูกใจไหมแล้วก็ตัวเนื้อมันเป็นยังไงบ้างคือมันมีของบางยี่ห้ออะเขียนปุ๊บหักเขียนปุ๊บหักเขียนปุ๊บหักก็เลยแบบเอออันนี้ของ Wakemake ดูโอเคก็เลยซื้อมาฝั่งนึงเป็นที่จัดแต่งคิ้วใช่ปะแล้วก็อีกฝั่งนึงก็เป็นดินสอเนี่ยแหละโอเคมากแล้วก็มีสีให้เลือกเยอะแล้วก็ติดทนโอเคแล้วก็ไม่หักตั้งแต่ซื้อมายังไม่หักเลยอย่าหักนะจ๊ะอืมอันนี้เขียนอยู่นะคะมันจะออกสีแบบน้ำตาลเทาๆเนาะ Soft Taupe ศูนย์สี่ เบอร์สี่นะคะ Soft Taupe แล้วก็ต่อไปเป็น Palette Shadow นะคะของ Espoir เป็นโทนสีชมพูชมใจ แล้วก็ด้านหลังมันจะเป็นกระจกด้วยอย่างนี้นะ แต่แอบงงเหมือนกันว่าเอาไว้ข้างหลังทำไมมันเลอะ มีทั้งหมด สิบสอง สีนะคะ ตอนซื้อมาแอบช็อกเพราะว่าซื้อปุ๊บ สีนี้หลุดออกมาเลยทันที แต่ดีว่าปักกลับเข้าไปได้ สีมันค่อนข้างละมุนมาก นี่ก็ทาอยู่นะ แต่ว่ามันจะเป็นสีชมพูอ่อนๆ สีค่อนข้างใช้ง่าย ทาง่าย เหมาะกับสาว cool tone คือด้วยความที่ personal color มันเป็นแบบบูมมากๆใช่ปะเดี๋ยวนี้เวลาไปซื้ออะไร แต่ละแบรนด์อะเขาก็จะติดไว้เลยว่าอันเนี้ยเหมาะกับคน cool tone เนี้ยเหมาะกับคน warm tone อะไรเงี้ย ก็ดีเหมือนกันนะซื้อของง่ายขึ้นอ๋อทุกคนแล้วก็เผื่อตอนใครดูคลิปนี้แล้วไปซื้อตามเผื่อมีคนซื้อตาม มันจะมีแบบที่เป็นแพ็คแถมแปรงมาด้วย ทุกคนต้องดูกล่องมันดีๆ ถ้ามันมีแถมแปรงมันจะเขียนไว้เลยว่ามีของแถม เพราะตอนที่เราซื้ออ่ะมันมันวางไว้คู่กันเลยออกแนวว่า <laughs> ตาดีได้ตาลายเสียอะไรเงี้ยเออต่อไปเป็นดินสอของ Too Cool for School นะคะ ก็มันค่อนข้างสารพัดประโยชน์นะ มันเอาไว้เขียน dolly eye ก็ได้ หรือว่ามันเอาไปทาเป็นอายแชโดว์เลยก็ได้เหมือนกันนะคะ สีเยอะมากแบบสีมีหลายเฉดมากๆนะคะ อันนี้ซื้อมาเป็นสี Peony Tea แล้วก็สี Peach Bloom นะคะ สีเบอร์ สิบสี่ กับ สิบห้า เนาะ อันนึงก็จะออกชมพูเลย อันนึงก็จะออกมีความเนื้อเนื้อผสมอยู่ด้วยนะ เขียนง่าย ต่อไปเป็นฟรี <laughs> เจ้าตัวจุ่มๆอันเนี้ยที่เขาฮิตกันใช่ไหมทุกคนมันน่ารักมากเลย แล้วมันก็แบบว่าเนื้อสัมผัสแบบ Amazing มากอะอันแรกที่ซื้อมาลองอะเป็นสี Like ในเนี้ยดูชมพูใช่ปะดูแบบบ้าเหรอใช้สีนี้จะรอดเหรอแต่จะบอกว่ามันคือสีที่อยู่บนหน้าตอนนี้ Baby Pink มากแล้วมันเจอกับแสงตอนนี้ไปมันแทบจะหายไปหมดแล้วนะคะ แล้วก็เนื้อสัมผัสมันอะมันจะมีความแบบซาตินอะทุกคนอธิบายไม่ถูกแต่เวลาสัมผัสมาแล้วมันมีความแบบ ฟินอะอันนี้ใช้ได้กับทั้งแก้มแล้วก็ปาก แต่ส่วนตัวเอามาใช้กับแก้มอย่างเดียวนะคะ อันแรกอะซื้อที่ร้านเขาที่ซองซูใช่ปะมันก็จะมีเนี่ยแจกเป็นตัวไอพวงกุญแจมา อันนี้เลือกมาเป็นสี Sugar Coat random มาเนาะยังไม่ได้ลองใช้เลยแต่ว่าน่ารักมากเลยกิมมิคแล้วทีนี้ก็ไปเห็นว่าฟรีอ่ะมีอยู่ใน Olive Young ด้วย แต่ว่าจะเล็กๆ ทุกคนแบบต้องหาดีๆ มันจะมีอยู่ มันจะมาเป็นแพ็คแบบนี้ มันจะแถมแปรงเหมือนเอามาไว้จุ่มแล้วก็ทาปากนะคะ สี baby นะคะ เดี๋ยวสวอชให้ดูเช่นกัน สีน้อยใน Olive Young จะสีมีแค่ประมาณหกสีอะไรเงี้ย ซึ่งถ้าไปที่ pop-up เขาเองโดยตรงอะเยอะจนแบบมึนอะทุกคนเป็นสิบสิบสี แต่ไม่แถมอันนี้ ทุกคนก็ลองไปเลือกดู <laughs> ต่อไปเป็นลิปบ้างนะคะ ลิปได้มาแค่ สอง อันเอง คือที่จริงอะอยากได้เยอะกว่านี้ แต่ว่าตอนเนี้ยที่เกาหลีเหมือนจะมีแต่ลิปที่เป็นแนวเจลลี่เจลลี่แบบเนี้ยทั้งหมด tint tint ทั้งหมด ซึ่งอยากได้ที่มันค่อนข้าง pigment ชัดกว่านี้อะก็เลยเออเอามาแค่ สอง อันนี้นะคะ อันแรกเป็นของ Amuse ไม่ต้องบอกก็น่าจะรู้ว่าซื้อมาเพราะอะไร <laughs> พอเห็นกิตตี้ปุ๊บก็หยิบขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็สีสีสวยด้วย ยิ่งเราทาเพิ่มเรื่อยๆ สีจะยิ่งชัดขึ้น เป็น tint ที่ยังสีชัดมากอยู่ เนื้อสีชัดอยู่ แล้วก็อีกอันนึงที่เพื่อนป้ายยาซื้อตามเพื่อนนะคะ ดินโต้ทุกคนอันนี้สีสวยมาก อันนี้คือเบอร์ สอง ศูนย์ห้า Justitia โอ้ชื่อสีแบบแห่งความยุติธรรมเวอร์ทาอยู่ตอนนี้นะคะ ชอบมากแล้วก็เนี่ยคิดว่าจะตำตำต่อไปอีกถ้ามันหมดจะซื้ออีกคือดินโต สิ่งต่อไปอันนี้ก็ได้มาจากใน Olive Young เหมือนกัน คือตอนที่ไปเกาหลีและตอนนี้เองก็เช่นกัน เล็บพังมากอยู่ดีๆเล็บก็บางมากทั้งที่แบบไม่ได้ทำเล็บบ่อยขนาดนั้นแล้วอะเออนานนานทีไปทำทีอะมันฉีกสาวๆน่าจะเข้าใจเวลาสระผมบางทีแบบมันแทรกผมมันแทรกเข้าไปแล้วมันเจ็บอะก็เลยแบบโอ้ไม่ไหวแล้วลอง random ไปดูว่ามันมีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างที่แบบจะช่วยดิฉันได้นะ moment นั้น แล้วก็ไปเจออันนี้ของบันดี คือมันไม่ได้มี option เยอะมาก แต่ว่ามันขายหมดแบบแทบจะไม่เหลือเลยอะก็เลยคิดว่ามันคงจะดังจริง อันเนี้ยเขาเขียนว่าเป็นรุ่น Diamond Coating เลยนะ เขาบอกว่ามันจะทำให้เล็บเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นสำหรับเล็บที่บางแล้วก็ฉีกขาดง่าย คือตรงเป้าประสงค์ดิฉันมากดิฉันซื้อเลยทันทีถึงแม้ราคาจะจึ้งใช้ได้นะ ราคาแรงใช้ได้ คือเหมือนพอมันมาช่วย coat หน้าเล็บเราแล้วชั้นหนึ่ง มันทำให้เวลาเราใช้งาน มันไม่ฉีกง่ายขึ้นขนาดนั้น เป็นขวดจิ๋วๆแบบนี้แล้วก็แห้งไวมาก ต่อไปอันนี้เป็นของ Tamburins นะคะ อันนี้ได้มาเป็นของขวัญ อันนี้เป็น Perfume Shell ทามือแหละเนาะหอมอะอันเนี้ยอันนี้เหมือนจะเป็นรุ่นพี่อูซอกใช่ไหมกลิ่นมันจะแบบ floral แต่มันจะไม่ตัน บางทีกลิ่น floral จะมีความแน่นๆ ตันๆ อันนี้ไม่ตัน อันนี้สดชื่นมากกลิ่นอันเนี้ยหอมหอมจริงๆ แล้วก็ตัวแพ็กเกจเขาจะเป็นสีน่ารักด้วยเป็นสีชมพูเหลืองๆเขียวๆนะคะ อีกอันนึงมันคือลิปบาล์มทุกคน แล้วคือตอนแรกดิฉันก็มีปัญหาในการเปิดแล้ววันนี้ก็มีปัญหาในการเปิดอีก คือมันก็เปิดอย่างนี้ขึ้นมาแล้วมันก็จะหมุนได้เหมือนยิ่งหมุนมันก็จะยิ่งสูงขึ้นมาอีกนะคะ แอบใช้ยากนิดนึงทั้งเวลาเปิดปิดแล้วก็เวลาทาเพราะมันเป็นแท่งแข็งๆเงี้ย ต่อไปอันนี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ Olive Young ซื้อมาใน จี เอส แต่อยากอวดก็คือนี้จ้าฮัชชูพิง น่ารักปะมันเป็นลูกอมรสลิ้นจี่มันน่ารักมากเลยอ่ะ แล้วก็ต่อไปนี่ดูยังไม่ได้แกะออกมาเลย เป็นผลิตภัณฑ์ของ Glow นะคะ มันเป็นเหมือนแบรนด์ที่กำลังฮิตใช่ไหม อันนี้ก็คือซื้อตามเพื่อนเหมือนกัน อยู่ที่คาโรซูกิล บี บี Cream นะคะ เขาจะมี สาม สี มีสีนี้ สีน้ำตาลเข้ม แล้วก็สีขาวจั๊วเลย เหมือนเอาไว้ผสมใช้กันได้ เอาไว้ contour ได้ ไว้ทำอะไรได้อย่างเงี้ย เหมือนจะเป็นยี่ห้อที่ช่างแต่งหน้าที่แต่งให้พวกไอดอลดาราใช้กันเยอะมาก เขาก็ป้ายนู่นป้ายนี่เราก็เป็นบ้ากันนะก็ซื้อ อันนี้คือ <laughs> คอนซีลเลอร์นะคะ คือเขาบอกว่าทาใต้ตาอะไรเงี้ยไม่ crack คือในหนึ่งตลับมันจะมี สอง สีบนล่าง อันนี้เป็นสี light กับ rosy salmon นะคะ ใต้ตาก็ได้หรือว่าเอาไว้แถบตรงบริเวณอื่นๆ ที่ต้องการปกปิดก็ได้เช่นกัน คนขายอ่ะก็คือเป็นนักป้ายยา แล้วฉันก็ซื้อมาทำไมไม่รู้นี่ฉันก็ก็งงตัวเองเหมือนกัน ฉันซื้อสิ่งนี้มาคือแผ่นแปะสิวทุกคน คือมันเป็นแผ่นแปะสิวที่มีความ glam อ่ะ แล้วมันจะเป็นสี metallic เห็นเขาแปะอยู่พนักงาน ก็นึกว่ามันเป็น decoration อะเธอ แต่เปล่ามันคือแผ่นแปะสิว แล้วชีก็บอกว่ามันแปะสิวดีมาก มันดูดดีมากนู่นนี่นั่น ฟังฟังเดี๋ยวฉันก็หยิบมันขึ้นมา ฉันก็ยื่นใส่มือชีไปเลยว่าคิดตังเลยอะไรเงี้ย ซึ่งแพง ซื้อมาทำไมวะ ประมาณ สามหมื่น วอนได้มั้ง แต่มันมีเยอะมากเลย มันมี หนึ่งร้อย ชิ้นน่ะ เป็นลาย diamond แล้วก็อันนี้เป็นลายหยดน้ำ yeah แล้วมันก็จะแบบเห็นปะเธอ มันจะแบบ metallic lensy แล้วเวลาเธอเอาไปแปะบนหน้าเธออ่ะ มันก็จะแบบดูไม่เหมือนเธอใช้แผ่นแปะสิว มันจะดูเหมือนเธอแบบเอ้ย วันนี้แบบแฟนซี มองลงไปแล้วลืมว่าซื้ออีกอย่างหนึ่งมาด้วย โอ้ยบ้าบอ โอ้ยทุกคนเนี่ย อย่าเดินตามเพื่อนที่มันชอบช็อป makeup เป็น blush นะคะ เป็น oil blush เขาเขียนว่าเป็น cocktail oil blush cocktail ด้วยนะ สีน่ารักมาก เนื้อมันจะเป็นน้ำหนามแปรงก็คือเหมือนยาทาเล็บอะอย่างนั้นเลย แต่มันคือ blush นะคะ แล้วก็เนี่ยอะจำไม่ได้ว่าได้แถมมาเพราะรีวิว หรือแถมมาเพราะซื้อของสองอย่างมั้ง Puff เป็นร้านที่ตอนเพื่อนชวนไปอะขี้เกียจไปด้วยนะ แต่ไปถึงแล้วก็เออ ซื้อไม่หยุดว่ะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าใช้แล้วมันเลิศทุกคนก็จะได้เห็นมันใน favorites นะคะ ไม่ต้องกลัว ไหนๆก็ไหนๆแล้ว อันเนี้ยเอามาใส่วันนี้แล้วกันเผื่อใครมาดูเราแบบไปช้อปปิ้งอะไรเงี้ยเนาะไม่ได้ซื้อมาจากเกาหลีแต่มันเป็นของเกาหลีอะมันคือไอทีเรือทีเรือมันคือ cushion ที่ฉันตอนไปญี่ปุ่น มันจะติดอันดับแล้วมันดูโด่งดังแล้วมันแบบมีสีให้ลอง swatch เยอะมาก แล้วฉันก็เห็นว่ามันมีไซส์จิ๋วอันนี้ใช่ไหมฉันก็เลยลองซื้อมาใช้แล้วปรากฏว่าชอบมาก เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาดิฉันปลุกปั้นกับการอัดคลิป Korean วัน เอ ใช่ไหมคะ ใครยังไม่ได้ดูรายละเอียดสามารถเข้าไปดูรายละเอียดลงได้นะคะสแกน คิว อาร์ code ด้านนี้ได้เลยค่ะ tie-in ก็คือวันหนึ่งอ่ะอัดคลิปแบบ หก ชั่วโมง เจ็ด ชั่วโมงอะไรเงี้ย แต่งหน้ารอบเดียวชีรอด อันนี้ของเราเป็นสี สิบเจ็ด ซี Porcelain นะคะ ก่อนซื้ออ่ะไปดูรีวิวมาเขาบอกว่าให้ซื้อที่แบบมันสว่างกว่าปกติขึ้นมาหนึ่งระดับ ก็เลยฝากเพื่อนซื้อเพิ่มมาอีก ซื้อมาจากที่ญี่ปุ่น เพราะว่าไม่รู้ว่าที่เกาหลีอ่ะมันจะราคาดีกว่ากันไหมอะไรเงี้ย แล้วเพื่อนไปญี่ปุ่นก่อนก็เลยฝากซื้อมาเลย ก็อันเนี้ยมันเป็น พวกเธอรู้ใช่ไหมว่าที่ฉันซื้อมาทำไม เป็นอย่างเงี้ยมันจะไม่ซื้อได้ยังไงคุโรมิกับ My Melody อ่ะ มันเป็นสี สิบเจ็ด เอ็น Vanilla ซึ่งที่จริงแล้วดิฉันนะควรใช้ สิบเจ็ด ซี แต่ว่ามันน่ารัก แล้วเหมือนมันไม่มีสีโทนอีกฝั่งหนึ่ง แต่มันน่ารัก แล้วทีนี้พอไปที่เกาหลีเนี่ยเขาก็จะมีร้านอยู่ตรงซองซู แต่จะเป็นซองซูที่อยู่แยกเส้นออกไปไม่ใช่เส้นหลักจะเป็นเส้นที่เป็นทางเดินไปโซลซุปโซลฟอเรสต์นะคะ ลดราคาอยู่แล้ว แล้วก็มีลดราคาให้ tourist เพิ่มด้วย ก็ขอ tax refund ได้ด้วย คิดว่าหารไปหารมาแล้ว ถ้าไปซื้อที่ร้านนั้นนะ จะถูกกว่าซื้อที่ญี่ปุ่น ลองไปเช็คราคากันอีกทีแล้วกันนะ แต่ว่าเลิศอันต่อไปที่ได้มาคือ Eco Bag ของ Wiggle Wiggle นะคะ ยังไม่ได้แกะเลยดูสิ คือซื้อมาเพราะมันลดราคาอยู่ทุกคน มันลดราคาเหลือหมื่นวอนปะวะหรือหมื่นสามพันวอนเนี่ยแหละ ราคาดีมาก แล้วมันหนามาก แล้วก็มีลายให้เลือกเยอะมาก ใหญ่สะใจ วันนี้ได้มาจาก Pop Up ที่อัพโล ได้ถุงเท้ามาด้วยทุกคนน่ารักปะ อันนี้เป็นลายลายแบบลาย signature ของเขาอะเนาะน่ารักมาก อันนี้ก็ลดเหลือเท่าไหร่อะจำไม่ได้อะไม่ไม่กี่ไม่กี่พันวอนอะ Eco Bag อีกหนึ่ง อันนี้ซื้อมาฝากเพื่อนๆ ที่จริงมีอีกหลายอันเลยแต่แจกไปแล้ว ของร้านบัตเตอร์มีลายให้เลือกเยอะมาก แล้วก็ไซส์มีทั้งไซส์ปกติไซส์เล็ก อันนี้เป็นไซส์เล็ก น่ารักไว้พกพาไว้ซื้อฝากคนได้นะคะ แล้วก็มี Human Made อ่ะก็ต้องไปช็อป Human Made มานะคะ แน่นอนถุงเท้า อันนี้เป็นสีเทาเข้ม หัวใจน้ำเงิน แล้วก็อันนี้เป็นลายที่มีหลายคู่และไม่รู้จะมีทำไมมีเหอะแต่อันนี้เป็นสีเขียว เป็นเขียวแบบเขียวนีออนนีออนหน่อย แล้วก็ได้เป็นสเวตเตอร์มาด้วย เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูแล้วกันขี้เกียจออกมาจากในถุง เป็นสเวตเตอร์ไหมพรมนะคะ หัวใจใหญ่สะใจไปเลย จะได้ไม่อกหักแบบคราวที่แล้ว Human Made ที่เกาหลีของก็เยอะใช้ได้ประมาณหนึ่งนะ Human Made ก็คือเหมือน random อะบางสาขาบางวันก็ของเยอะ บางวันก็ไม่มีอะไรเหลือเลย แต่วันนั้นที่ไปของเกาหลีอะของถือว่าเยอะ แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นหน้าหนาวใช่ปะส่วนมากของมันจะเป็นแต่ของหน้าหนาวที่ชาวไทยอาจจะไม่ค่อยได้นำมาใช้เท่าไหร่ นอกจากนั้นก็จะได้เสื้อมาอีก สอง ตัว อันนี้เป็นเสื้อยืดของ e d e Error นะคะ ลายมันน่ารักมากเลยดูสิที่มันตกพวกเรามาได้ก็คือข้างหลังมันเป็นนี้เหมือนป้ายแท็กอะแต่มันเอามาแปะไว้อยู่ข้างหลัง เอามาแบบออกมาโชว์ออกมาเล่นลวดลายอะน่ารักมาก อันนี้ได้มาจากช็อปที่คาโรซูกิว คือตอนแรกอะเดินเข้าไปแล้วจะไม่ขึ้นไปแล้ว เพราะว่าบันไดมันสูงมาก มองไปแล้วแบบเหนื่อย ฉันก็แบบอ่ะเพื่อนๆเดี๋ยวฉันจะอาสาเดินขึ้นไปแล้วชะโงกหัวให้ว่ามันควรจะขึ้นไปไหม ขณะที่ดิฉันกำลังปีนขึ้นไป พนักงานก็เดินออกมาต้อนรับ หันไปบอกเพื่อนเลย ขึ้นมาพนักงานหล่อ <laughs> หล่อจริง ใครไปเกาหลีก็ลองไปดูเองแล้วกัน เขาจะอยู่ไหมฉันไม่รู้ มันก็เป็นบุญเป็นกรรมของเธอ อย่าให้บันไดมาขัดขวาง ต่อไป stussy นะคะ เป็นเสื้อยืดเหมือนกัน ข้างหลังก็เป็นลายลูกเต๋า ของเยอะไหม ของเยอะ แต่ก็อีกแล้วไปตอนหน้าหนาวก็จะมีแต่เสื้อหนาวค่อนข้างมาก เสื้อยืดลายค่อนข้างเยอะ แต่ว่าสวยๆอ่ะไม่เยอะ ไม่งั้นก็ซื้อมาแหละ <laughs> แล้วก็สิ่งต่อไปก็คือดิฉันเข้าพยอนีจอมอ่ะ เข้าร้านสะดวกซื้อแล้วดิฉันก็เห็นแล้วดิฉันรู้สึกว่าต้องมีคนอยากได้อ่ะก็เลยซื้อมาก่อน ก็คืออันเนี้ยขนมที่มีหน้าน้องไรซ์อยู่หล่อเหลากันอยู่แบบนี้ ก็มีแบบรวมๆหลายๆคนมาด้วยนะคะ อันนี้กำลังแจกอยู่นะ ไปร่วมกิจกรรมได้สำหรับคนที่เรียน Korean เจ บี วี เอฟ ใครที่ยังไม่ได้เรียนแต่อยากได้น้องไรซ์ก็ไปสมัครเรียนได้ <laughs> เพื่อเข้ากิจกรรมนี้ เดี๋ยวใส่ลิงก์เอาไว้ให้ข้างล่างนะ ใครชนะเอาไปเลย ห้า อันส่งให้เลย สิ่งต่อไปที่ได้มาจากเกาหลีและแทบจะลืมแล้วว่าได้มาจากเกาหลี <laughs> ลืมตัวสติไม่อยู่แล้ว คือสิ่งนี้ค่ะทุกคน goyard hobo ตอนไปญี่ปุ่นมาล่าสุดอะอยากได้ hobo แต่ญี่ปุ่นอะบอกว่า hobo ไม่เข้าเลยมานานมากแล้ว ก็ไม่รู้ว่าคนขายพูดจริงหรือหลอกกันประการใด เขาบอกว่าไม่เข้ามาเป็นปีแล้วมั้งอ่ะใครเคยได้ hobo จากญี่ปุ่นในปีที่ผ่านมานะคะ บอกด้วย วันแรกที่ไป goyard ที่เกาหลีเนี่ยมี hobo แต่สีที่เราอยากได้อะเขาไม่ขายตอนแรกเราอยากได้สีแดง แล้วก็ตอนมาสะพายรู้สึกว่ามันใหญ่ไปรู้สึกว่ามันแบบกระเดิด แล้วเพื่อนอยากไปก็เลยไปอีกวันหนึ่งเขาเอาอันนี้ออกมาให้ดู แล้วมันเป็นลายหมาเธอเธอดูหน้าฉันดิหน้าฉันฟินมากมันเป็นลายน้องหมามองผีเสื้อเธอน่ารักมากนะเว้ยรับค่ะ อยู่ดีๆ วันนั้นก็สะพายแล้วไม่กระเดิดเฉยเลย อืม เป็นไปได้ยังไงอะเป็นยังไงบ้างดิฉันก็ไม่ได้ซื้อมาเยอะใช่ไหมทุกคนกรุบกริบปะ ใครอยากจะป้ายยาอะไรก็ป้ายยาไว้ได้ข้างล่าง หรือว่าวิธีการใช้งานอะไรที่เมื่อกี้ซื้อมาแล้วก็งงเองว่าใช้ยังไงวะ ก็ป้ายยาได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพยายามใส่ลิงก์ต่างๆไว้ให้ข้างล่าง หรือว่ามันจะ pop up ขึ้นมาแล้วป่ะเดี๋ยวนี้เออเผื่อใครอยากไปดูหรือว่าอยากซื้อแต่ว่าอยู่ที่ไทยอะไรเงี้ย แล้วก็ Merry Christmas ทุกคนด้วยนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะออกทันคริสต์มาสนะคะ แล้วก็ Happy New Year ล่วงหน้าไปเลยนะคะ ขอให้ทุกคนปังๆเฮงๆรวยๆ มีแต่ความสุขนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะจ๊ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันคลิปต่อไปเดี๋ยว vlog มีมาต่ออีกหลายคลิปนะ ไม่ต้องกังวลไป บ๊ายบาย